มีเธออยู่แนบชิด
กี่โมงเนี่ยเรียกเอง
ด้วยสายตาและสัมพันธ์ด้วยรักที่เรามีให้
ทำไมชอบเรียกอย่างเงี้ยอันนี้โทรร้านเป้าแตกใครเรียกหัวร้านอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่หัวร้านเป้ามันแตกตั้งแต่นานแล้ววันนี้แม่เย็บให้แล้ว
ความสวยของเธอได้เป็น
แต่เย็บไปมันก็แตกอีกมันขี่หลังแบทแมนเมื่อกี้
ยอมรับ
แบทแมนเราจะไปโรงพยาบาลกันนะแบทแมนเป็นโรคฮิสทีเรียขาดเมียเนไม่ได้
เพราะมีเธอคนเดียว
ไปค่ะ
ที่รัก
นี่ทำอะไรเป้าแตกเบอร์ยังไม่ทำอะไรเลย
ขอให้ลมช่วย
นี่กุบกับกุบกับ ดูก็รู้ชอบขี่ม้าแค่ไหน
ลอยไป
เธอดูดิเธอ ฮิ
คืนนี้
เฮ้ยไปตอบผมไปหัวล้านเลย เฮ้ยตัวเองมีคาดผมแบบจำม้อยจำม้อยไหม
แสงจันทร์มีเพียงเราสอง
ใส่หมวกก็ได้เฮ้ยมันมีหมวกน้องนีน่าตรงนั้นไงเบบี ใช่ปะ
ฟ้าไกล
เบบีเอามาใส่ให้หน่อยคำหน้าแบทแมน แบทแมนมีหน้าเดียวเว้ย
ฉัน
ทำไมต้องมาว่าลูกสาวหนูด้วย
ได้ด้วยสายตาและสัมพันธ์ด้วยรัก
สวยเลิศฉันหญิงไม่แคร์ค่ะ
ฉันจะ
เอาสิ ทาปากให้เรียบร้อย ดูดิตัวเองทาปากให้น่ารักวะ
ตอนรู้ได้เข้าทำคีโม ยังไม่เคย
พอรู้แต่เองได้ทำคีโมเลย
เท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พลายพราว
พอรู้ได้ทำคีโม
ไกลไปด้วยกัน
อืม
ความฝัน
ทำคีโมแล้วนะ
นี้ เมื่อฉัน
น่ารักกระต่าย
อยู่ใน
ไม่มีผมก็น่ารัก
ด้วยสายตาและสัมพันธ์ด้วยรักที่เรามีให้กัน ฉัน
จะจูบเธอ น้องอ้วน กินนมด้วย กินนมด้วยค่ะ อาทิตย์หน้าเราต้องฟิตเนสแล้วแต่พรุ่งนี้ เดี๋ยวตื่นมากินข้าวเช้ามื้อเดียว ใครทำสูตรพร้อมกันเองบ้าง มีเวลาลดน้ำหนักให้อีกห้าวัน ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่เคยจะห่างกัน คนไม่เคยจะผูกพัน
เดี๋ยวจะฟิตเนสอ่ะเดี๋ยวจะสอนท่าฟิตเนสที่เอานมขึ้นมาเอาเฉพาะนมกับตูด ด้วยภาระและทางที่เราต้องเดิน เหมือนมีความค้างไหม
ฉันไม่เคยเพลิดเพลินแค่มองไป อาจจะเพลอเป็นเพียงแค่แสงดาวเพราะหัวใจ
ว่ายน้ำ อีกถือตาของเล่นเพียบหนูมี ทำด้วยทำดิ วันงานชุดว่ายน้ำว้าวไม่เคยจะห่างกันถอยห่างครับข้ามทางหอย <laughs> หนูเราเล่น เคยเป็นป้าแบบลดน้ำหนักมาเป็นเดือนๆอ่ะพอกินทีห้าวันพังอ่ะหุ่นพังอ่ะโหโคตรเฟลเลยอ่ะ แต่เหมือนมันมีความสุขเวลาได้กินนะเนาะ ว่ายน้ำสวัสดี นี่ป้าคุยกันว่ายน้ำเดียวน้ำมาไงเอาน้ำมาอย่างเงี้ยแล้วว่ะสวัสดีเบญจคประดิษฐ์ด้วยโอ้โห อัญชรีวันทาอภิชา อย่างนี้ป้าพี่กัน ว่ายน้ำ <laughs>
อืม
อยู่ตรงนั้นเธอคิดถึงฉันมากเท่าไหร่
ทางที่เราต้องเดิน